เสกสรรเปิด ยังชงได้ เกมเริ่มเดือดแล้วครับ ในจังหวะบล็อกนะครับถ้าขาโดนกันนี่ถือว่าบล็อกเสียนะครับ เพราะว่าเพื่อป้องกันการ over net ครับ เต็มบล็อกครับ เมียนมาเสิร์ฟ ซีแมนเปิดแตกครับ เสกสรรเสิร์ฟ อยู่ครับ ซีแมนลาดนาวียังอยู่ เต็มบล็อกครับ โอ้โห ลิฟเปิดได้สวยครับ ยังอยู่ เอ้า เต็มบล็อกครับ
เป็นทางด้านเมียนมาเสิร์ฟก่อนครับ เสิร์ฟปันครับซีแมนเปิดเข่าได้สวยครับ เตะโอ้โหลูกแรกเต็มบล็อกครับ ไม่ over net ครับ โดยจังหวะเสิร์ฟครับ1-0ลิฟเปิดได้สวยโอ้โหใกล้เน็ตครับ ลูกนี้ชงล้นครับ2-0เมียนมาเสิร์ฟ ลิฟเปิดเข่าได้ครับ ลูกนี้เตะฉีกหนีบล็อกได้สวยครับ0-2ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ โอ้โหเปิดลูกแรกดีมากครับ2-0เมียนมาเสิร์ฟ ลิฟเปิดเข่าเสกยังชงได้สวยครับ ลูกนี้เตะลอดบล็อกครับ0-2เสกสรรเสิร์ฟ เปิดดีมากครับ ชงห่าง โอ้โหจังหวะ โดนเส้นนี้มันมีเสียงครับ มีแผ่นเหล็กนะครับเป็นเส้นนะครับถ้าลงนี่มีเสียงแน่นอนครับ2-0เมียนมาเสิร์ฟ ซีแมนเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ เตะทัดบล็อกออกข้างไปครับ0-2เสกสรรเสิร์ฟ โอ้โหจังหวะเตะเต็มรอบนี้เขา ถือว่าเตะทิศทางดีมากครับ2-0เมียนมาเสิร์ฟ เอ้าซีแมนเปิดโอ้โห รับลูกปั่นไม่อยู่ครับ3-0ครับเมียนมาเสิร์ฟ ซีแมนเปิดได้สวยแล้วครับ เฮ้ยยังอยู่ครับ เสกสรรทับทองเสิร์ฟ0-3โอ้โหเปิดนิ่งมากครับ3-0แมนเปิดหัวได้ครับ ล้นครับโอ้โห ยังอยู่ครับยังอยู่ เสกสรรเกี่ยวได้ โอ้เสกสรรชงล้นครับ4-0เมียนมาเสิร์ฟ ลิฟเปิดเข่าไม่ดีครับ0-3ยอดครับงัดหลังเท้าได้ครับ ชงสวย โอ้ลูกนี้ออกครับ เสกสรรเสิร์ฟ ชงห่างครับ โอ้โหเตะฉีกดีมากครับ4-1เมียนมาเสิร์ฟ1-4เสกสรรเสิร์ฟ เปิดหัวดีมากครับ ติดเกี่ยวไหม ไม่อยู่ครับ4-1ลิฟเปิดไม่ดีครับ เสกสรรฟ้องว่า over net ครับ กรรมการบอกไม่เวอร์ครับ5-1ครับ ลิฟเปิดเข่าไม่ดีครับ โอ้ลูกนี้เกี่ยวไม่อยู่ครับ1-5เสกสรรเสิร์ฟ เอาละครับ ลูกเสิร์ฟได้แต้มบ้างครับ2-5เสกสรรเสิร์ฟยอดครับ งัดหลังเท้าไม่อยู่ครับ3-5เสกสรรเสิร์ฟ เปิดหัวไม่ดีครับ ยังชงได้ เต็มบล็อกเจ้าซีแมนครับ เอาคืนครับ4-5เสกสรรเสิร์ฟ เปิดล้นไหมซีแมนเปิดหัว เสกสรรชงได้สวยครับ5 เท่าครับเสกสรรเสิร์ฟ เปิดซ้ายได้ ชงสวยครับ เอายังอยู่ครับ เบิ้ลอีกทีครับ โอ้โห แต่คล้องยัดตัวได้ดีครับ5 เท่า ลิฟเปิดเข่าไม่ดีครับยังชงกลับมาได้สวย5 เท่าครับเสกสรรเสิร์ฟ ยอดครับ เปิดลูกแรกไม่ดีเท่าไหร่ยังชงได้ครับ 5 เท่าเมียนมาเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ5 เท่าเสกสรรทับทองเสิร์ฟ เปิดดีมากครับ โอ้โหจังหวะเขามีดึงซ้ายดึงขวาครับ5 เท่า เมียนมาเสิร์ฟ สีแมนเล่นเองครับเตะทันไหม โอ้โหยังเตะดีครับ5 เท่าครับเสกสรรเสิร์ฟ ยอดครับ โอ้โห กรรมการชัดเจนมากครับถ้าเสียนี้ รีบแจ้งก่อนเลยครับ5 เท่าเมียนมาเสิร์ฟ ลูกนี้เตะลอดบล็อกครับ5 เท่าเสกสรรเสิร์ฟ บล็อกเสียครับ5 เท่าครับเมียนมาเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟพลาดครับ สกอร์อยู่ที่5 เท่า เสกสรรทับทองเสิร์ฟ เปิดไม่ดีครับเอา ขึ้นนำครั้งแรกของทีมไทยครับ6-5เสกสรรเสิร์ฟ เปิดหล้นครับ แต้มหรือเปล่า ช่วงนี้ไทยได้แต้มยาวๆครับ7-5เสกสรรเสิร์ฟ เปิดสายแตกครับ8-5เสกสรรทับทองเสิร์ฟ ยอด เอาติดเกี่ยวเข่าครับ ซีแมน ยังอยู่เสกสรรแปลง่ายๆไปครับ โอ้โหพลาดจังหวะจะเป็นแต้มครับ5-8ครับเมียนมาเสิร์ฟ โอ้โหได้ยินเสียงชัดเจนครับ6-8เมียนมาเสิร์ฟ ซีแมนก็เปิดหัวได้สวย โอ้โหเตะหนีบล็อกไม่ข้ามครับ7-8โอ้ตอนนี้เหมือนหยุดอยู่ที่8ครับ เมียนมาเสิร์ฟ รีบเปิดเขา เตะท่วมบล็อกครับ8 เท่า 8 เท่าครับ เอาหรือเปิดได้ซีแมนต้องลากเล่นเองครับ ยังอยู่ เสกสรรเล่นเองโอ้โห ไม่เล่นเองครับ เลยครับ เสกสรรเล่น4ลูกครับหลงเหลี่ยมครับ โอ้โห เสกสรรหลงเหลี่ยมครับ9-8ครับเมียนมาเสิร์ฟ8-9ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ9-8ครับเมียนมาเสิร์ฟ เสกสรรชงห่างครับ โอ้โหดูจังหวะขึ้นเตะแต่ละลูกของซีแมนครับ8-9เสกสรรทับทองเสิร์ฟ เปิดซ้ายได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ เหยียบออกครับ9 เท่าเสกสรรเสิร์ฟ อ้าวลูกนี้เตะไม่โดนครับ10-9 9-10ซีแมนเปิดหัวได้ดีครับ เตะฉีกซ้ายสวยงามครับ เสกสรรเสิร์ฟครับ10-9 9-10เมียนมาเสิร์ฟ ลิฟเปิดเข่าได้สวยครับ เต็มบล็อกครับ10 เท่าครับรับอ ลงกลางเส้นครับ เถียงไม่ได้ครับ จังหวะลงเส้นนี้ต้องมีเสียงครับเพราะว่า เส้นเป็นแผ่นเหล็กครับ11-10 ลิฟเปิดได้ บล็อกไม่ข้ามครับนิดเดียวครับ10-11เสกสรรเสิร์ฟ เปิดเป๋ครับยังอยู่ โอ้โหลูกนี้ชงต่ำครับยังเตะทันครับ11-10เมียนมาเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ10-11เสกสรรเสิร์ฟ ยอดครับ11-10 10-11เสกสรรเสิร์ฟ เปิดสวยครับ เต็มบล็อกครับ 11 เท่าเสกสรรเสิร์ฟ เปิดได้สวยครับ เต็มบล็อกครับ บล็อกรอดครับ 11 เท่าเมียนมาเสิร์ฟยอดครับ โอ้โหดูซีแมนครับ 11 เท่าเสกสรรเสิร์ฟ เปิดกองเชียร์หลบไหมไม่หลบครับ กองเชียร์นั่งอยู่ครับหลบไม่ได้ครับ เสกสรรเสิร์ฟ 12-11เมียนมาเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟได้แต้มครับ เมียนมาเสิร์ฟครับ เสกสรรเปิด ยังชงได้ เกมเริ่มเดือดแล้วครับ 0-0 ครับแข่งกันที่5แต้มครับ เมียนมาเสิร์ฟก่อน เต็มบล็อกครับ เกมเริ่มเดือดแล้วครับ 1-0 เมียนมาเสิร์ฟ ลูกนี้เตะลอดบล็อกครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเกมกำลังเดือดครับ 0-1 ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ 1-0 เมียนมาเสิร์ฟ เสกสรรเปิดได้สวย ชงห่าง กบบนหัวได้โอ้โหไม่อยู่ครับ 0-1 เสกสรรเสิร์ฟ อู้ยเกือบเตะหัวกันครับ ยังอยู่ครับ รับลูกแรกได้สวยเตะมาอีกที โอ้โหเฮกันลั่นครับ 1-0 เมียนมาเสิร์ฟ โอ้โหออกไปนิดเดียวครับ 0-1เปิดหัวไม่ดีเท่าไหร่ครับยังชงได้ครับ เตะไม่ข้ามครับ1 เท่าครับเสกสรรเสิร์ฟ เตะลงสวยงามครับ1 เท่าครับเมียนมาเสิร์ฟ ซีแมนเปิด เสกสรรชงสวยครับ1 เท่าเสกสรรเสิร์ฟ เปิดหัวไม่ดีเท่าไหร่ครับยังชงกลับมาได้ครับ1 เท่าเมียนมาเสิร์ฟ ซีแมนเปิดแตกครับ2-1ซีแมนเปิดได้สวยครับ แต่หยอดดีครับ1-2ครับเสกสรรเสิร์ฟ อยู่ครับ ซีแมนลาดนาวียังอยู่ เต็มบล็อกครับ โอ้โหลูกนี้เตะฉีกซ้ายครับเจ้าลิฟขอบล็อกเองครับ2 เท่าเสกสรรทับทองเสิร์ฟ2 เท่าครับเมียนมาเสิร์ฟ ลิฟเปิดได้สวยครับ ยังอยู่เอ้า เต็มบล็อกครับ3-2เมียนมาเสิร์ฟ เกือบติดบล็อกครับ2-3ครับเสกสรรเสิร์ฟ หยอดครับเปิดแตกกองเชียร์หลบไม่ทันครับ3 เท่าครับ เสกสรรเสิร์ฟหยอด อ้าวหยอดได้แต้มครับ ลูกเดียวเกมครับ4-3เสกสรรทับทอง เปิดแตกครับจบเลยครับ โอ้โหเป็นทางด้านฝั่งไทยชนะไปแบบเงียบๆครับผม